ได้มาดูอาการของตังแล้วก็ ทราบเรื่องของอาการและเรื่องของกระดูก แตกแล้วก็ เอ็นฉีกบางจุด 2-3 จุดนะครับเราก็ต้องใช้เวลาพักนานพอสมควรถามว่า กระทบต่อทีมเราไหมก็แน่นอนครับมันมีผลกระทบอยู่แล้วเพราะว่าตังเป็นแกนหลักแล้วก็เป็น key man ที่เราสร้างวิธีการและแทคติกให้เขาไว้เมื่อปีที่แล้วถึงปีนี้อะไรเงี้ยเพราะการขาดหายไปก็ต้องพยายามที่จะหาคนที่จะมา ทดแทนแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะกับ แทคติกที่เราต้องการใช้ก็อาจจะคงไม่เหมือนตังแต่ก็พยายามที่จะปรับให้เร็วที่สุดปรับจูนให้ดีที่สุดก็
ตอนนี้ตัวแทนที่พี่แบนมองไว้พอจะมีอยู่ในทีม
ไป ตอนนี้ที่มีอยู่ในทีมเราก็มีรีโฮกับวัฒนาภายนุ่มอยู่แล้วงั้นก็เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนระบบวิธีการนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้สอดคล้องกับตัวผู้เล่นที่เรามีอะไรเงี้ย
ครับตอนนี้วิธีการขั้นตอนหลังจากนี้พี่แบนมองว่าหนักมากน้อยแค่ไหนกับการเล่นของ SCG เมืองทอง
ก็ถือว่าหนักครับเพราะว่าแกนหลักของเราหายไป3ตัวจากปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นตั้มธนบูรณ์แล้วมาเสียเคตันไปแล้วก็มาเสียตังไปพร้อมๆกันอีกอะไรเงี้ยในเรื่องของการขาดตัวผู้เล่นการขาดหายไปการเล่นแท็กติกมันก็ปรับเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น กระทบไหมก็กระทบพอสมควรแต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันก็ต้องก้าวหน้ามันก็ต้องมองไปสู่เป้าหมายข้างหน้าเราจะ แก้ไขให้มันกลับมา สมดุลของทีมลงตัวของทีมเนี่ยได้ยังไงงั้นก็ ต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขแต่พยายามทำให้ดีที่สุดครับ